กสิกรรมขาย
อ๋อ
สินค้าน้องเกียงบ้านของน้องเกียงเมือง
สบายดีพี่น้องมาพบมาเจอกันคือเก่าเนาะซ่องสาวหนิงบ้านนาเนาะ
สองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ
สิมาถ่าย MV น้องพรเนาะ
บ้านน้อง
เพลงอะหยังเกาะเฮาสิพากันถ่ายนี่
ฮะ
เพลงหยัง
เพลงตัว
เพลง
นี่ก่อน
สะพอนบ่สะพอนบ่
เพลงมีอยู่สองเพลง
เพลงหยังกับเพลงหยัง
เพลงหยังเพลงหยังก่อน
สาวพร
วันแพน
พรแพน
เออสาว
และก็ตามไปด้วยสงสัย หัวมีกิ๊ก
เออสงสัยพอมีกีกับพรแพนเนาะ
แค่ชื่อบลูทูธมันเชื่อมต่อ
แม่นหยังโอ้ยขากล้องกับบ่เท่ากัน
อ๋อต้องบีบนี่ก่อน
ฮะ
บีบอันบลูทูธมัน
เฮ็ดดูเฮ็ดดู
กำลังเตรียมการเนาะ เดี๋ยวถาเบิ่งเด้อพี่น้อง รอจักครู่รอจักครู่
ไปแล้วคุณกับตู่
ได้วะ
ให้ทายผู้สาวแล้ว สาวทายผู้สาวบ่
โอ้ใช้ผู้สาวนะมา
FC สาวพรกับบาวแม็กเนาะ
ขอทายผู้สาว
มาแล้ว
ขอทายผู้สาวไป ยังสิบ้าน
เป็นแห่งจิตแห่งใจให้ทีมงานของพวกเราเนาะ
เอาทงยังอันนี้
จะได้ก็ช่วยกันติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
แปลง นี่นะผมนางเอกเนี่ย
หืมทรงผมนะ <laughs> เอา เห็ดจอกพรซี่ขึ้นเลย <laughs> เนาะพี่น้องกำลังงาน แต่งหน้าแต่งตา
เออ
สบายดีบ่าวต้นกล้า
สบายดีสบายดี โอ้ย
ซ่องไอ้ยังก็เจ้านะ
ช่องจันต้น Channel
จันต้น Channel นะ
เด้อ
โดย
ฝากกด
ทำเผาทำผมให้น้องพรเนาะให้งามๆฮันเด้น่ะเอาขึ้นแค่น่ะงามแล้ว
ตามนั่น
ไม่ต้องเห็ดหลาย
เรื่องได้บ่แม่นได้ตุลุม
ไปเจ็บเนาะ
ทางทีมงานเฮาเนาะจะคน2 4 7คนเนาะพี่น้อง
หลายคนเป็นสองคันรถ
เตรียม
เออสองคันรถเนาะ
จักหน่อยจักหลายพี่น้องสองคันรถ
กล้องเด้อ ใจนะให้มันทัน
เตรียมเลยต้นจะไม่ได้หายใจ
ถ้าว่าจริงๆขึ้นมามันทันกับปากครับ
สาวพร
ได้บอกว่า บ่แล้วมันแคบย่านรถย่านรถไม่พี่นะย่านรถย่านรถ
ว่ามีตลาดเดี๋ยวไม่มี
ว่านี่
เพลง โต๊ะจะสอบก่อน
บ่แม่นตัวนี้
ตัวนี้แหละ
บ่แม่นเพลงเขา
ข่อย
ใช้ตัวเร่งเสียง
บ่แม่นอยู่มันนี่ เขาเปิดดัง
มาแล้วพี่วัดแมน
ๆ เออได้
เด้อตัวเทิงเด้อ นี่
ยับออกขามาไอ้สุบันเจ้านะ
มาไปเว้ยทางหน้าพี่
หึ
มาว่า
เขาจะบ่โคมบ่
นับเด้อ
หนึ่งสองสาม
มันคาเบานี่นะ
ต้น
อย่าปากอย่าปาก
วันนี้ขอบใจเด้อแพน ทุกที่ทั่วแดน แฟนที่ยังเสริมส่ง ที่ให้โอกาส สาวนาด้วยใจมั่นคง น้องเองลืมได้บ่ลง จะสื่อตรงกับแฟนทุกคน สาวพรวันนี้สุขใจเหลือ แฟนไทยเนื้อ ที่ให้สาวมีวันนี้ มีรถมีบ้านก็ย้อนแฟนจงเกลือเป็นบุญ ถ้าคุณล้นเหลือจงอย่าเผาเบื่อเด้อแฟนสาวพร วันห้องไห้ เสียใจเพราะคำเขาว่า น้องเองบ่โทษ ถือว่านั้นเป็นบทเรียนบุญคุณแทน ทั่วแดนบ่ขอลืมไหล ผิดพลาดต้องขออภัยทรงฮักหักไกลจากใจสาวพร
วันนี้กำลังไงถ่าย MV เพลงอยู่เนาะ FC สาวพรเนาะทางนั้นก็ได้หุ่มไปทางใดก็หุ่มมาถ่ายเนาะพี่น้อง
เพราะคำเขาว่า น้องเองบ่โทษดอกนา ถือว่านั้นเป็นบทเรียน บุญคุณแทนแทน พ่อแดนบ่ขอลืมไหล
ตำแม็ก
พลาดต้องขออภัย ต้องฮักผากไปจากใจสาว
ถ่ายอยู่ข้างตลาดนี่เนาะพี่น้อง จักตลาดยังลืมชื่อแล้ว พุ่นน่ะ FC เพิ่นก็มาหุ่มถ่ายรูปเนาะ ผู้ใหญ่ผู้น้อยฮู้จักเบิดสาวพรอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ จบไปที่เรียบร้อย
สวดเด้ ตบมือนะ
ม่วนหลาย ม่วนหลาย
ก็คือขาดๆเขินๆ แนวนี้แหละ
มันแบตก็จะหมดแล้ว
ยังอีกเพลงหนึ่งเนาะพี่น้อง
มาแล้วครับ
หลังจากถ่าย MV แล้วก็บ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง FC ก็มาหุ่มถ่ายเพิ่นอีก
ตลาดน้องเขียน สะพอนมาเยี่ยมมา
ตลาดน้องนกเขียน
พอละค่ำเลยแล้วอะ
ค่ำแล้ว เออ
สบายดี
สบายดี ฝากซ่องนี่เด้อ บ่าวต้นกล้า สาวหนิงบ้านนานะ ฝากอีก
ฝากตลอด
ข้อยอยากไปพร้อมเจ้านะ
พร้อมกัน พร้อมกัน
ขึ้นรถก่อนบัดนี้ ถ่าย MV ที่ เอ้ย เพลงที่สองเนาะพี่น้อง ข้ามไปถ่ายฝั่งนั้นเนาะ คนละหม่องคนละที่
เอายืนในคันนาบ่
นี่น้องเข้ายากเลยข้างใน
โอ้ แสงตะเวนเพิ่นมาจังสิ
ย้อนนะ ย้อนแสง
เจ้า ได้บ่ เบื้องหลังเบื้องหน้าเอาเข้าไป ถอยออกถอยเข้าจนบักหญ้าเบิดนี่นี่ <laughs> บักหญ้ามันจับส่งเบิด
ขากล้องเพิ่น
<laughs> เบิ่งขากล้องอาจารย์ต้นบ่ ลำบากอยู่ได้พี่น้อง เราก็ได้ มี FC สองคนตามมา <laughs> ตามมาหาสาวพร เ
เมื่อยกายพอไหว แต่เมื่อยใจมันแสนลำบาก มันแสนทุกข์แสนยาก
เบาแม่ก็สองอันพุ่น
มันลำบากกว่าสิ่งใดๆ
อันนี้ของสาวพร
เฮ็ดเวียกว่าเมื่อย
เบิ่งนะพี่น้องเพิ่นแหกหลัง
ก็ยังพอสู่พอไหว แต่ตอนนี้คอยหดหูใจ
ทางน่ะลำบาก <laughs> ใส่กล้องหน้า
สิเฮ็ดจังใดแสนทรมาน
กล้องหลังแตกแล้ววะ
ผัวเอ้ยผัวแพง
อาจารย์ต้นแล้วว่ากล้องหลังแตกมันบ่ชัด
เจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ ต่างกันหลายกับข้าวกี ทุกมื้อนี้เจ้าเปลี่ยนแปลงไป
<laughs> อยู่ซื่อๆโลด
บ่คือแต่ก่อนผัวเคยเอาอกเอาใจ แต่ตอนนี้เจ้าคือเปลี่ยนไป คือเจ้ามีไหมนอกใจพันยา อึดอันตันใจ พ่ออยากกลับคืนไปเป็นโสดคันสิกลับก็คือโพดคนสิเว้าว่าเฮาบ่ดี สิโอดสิสู้โตปัญหาไปอีกจากปี อีหยังกะยาสิสร้างความดีขอแต่สามี กลับมาเหมือนเดิม สิโอดสิทน
ข้อยอยากหัวผู้ชาย
เพื่อให้พ้นกับความลำบากสิขอพันธะกับความยุ่งยากที่เฮ็ดให้น้ำตาค่อยไหล สิโอดสิสู้ทุกสิ่งอย่างเมียให้อภัย แต่ถ้าหากผัวบอกกลับใจ ถึงเลิกกันไปทางไผทางมัน
เบื้องหลังพี่น้อง <laughs> ผู้ถ่ายภาพเนาะ โยะหน้าโยะหลังเราก็ได้
อึดอันตันใจ พ่ออยากกลับคืนไปเป็นโสดคันสิกลับก็คือโพดคนสิเว้าว่าเฮาบ่ดี สิโอดสิสู้ โตปัญหาไปอีกจากปี อีหยังกะยาสิสร้างความดีขอแต่สามี กลับมาเหมือนเดิมสิโอดสิท น เพื่อให้พ้นกับความลำบาก ที่ขอพันพากับความยุ่งยาก ที่เฮ็ดให้
อัดเพลงที่สองก็คือจบเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำตาคอยไหล ที่อดที่สู้
คลิปนี้ สาวหนิงบ้านนาก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ
ทุกสิ่งอย่างเมียให้อภัย
ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้อง
แต่ถ้าหากผัวบ่กลับใจ จึงเลิกกันไปทางไผทางมัน
ขี่รถมาถ่ายตามทางเนาะ หางเครื่องพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้ จุดชั่ว